อิงเตอร์คอฟฟี่นะครับ เป็นคาเฟ่มีที่ส่วนตัว อิงเตอร์กาแฟในบ้าน ขนมเค้กมาตอน ไฟเขาดับพอดีนะครับ ก็เลยไม่ได้กินเครื่องดื่มซื้อขนมเค้กกับเบเกอรี่มากินแทนนะครับ
เบเกอรี่ของที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เสียดายไม่ได้ชิมกาแฟ กาแฟน่าจะรสชาติดีเช่นกันนะครับ นี้เราเดินสำรวจภายในร้านกันนะครับ ที่นั่งก็บรรยากาศดีทีเดียวเลยนะครับ
ชมจันทร์ภัตตาคารบ้านนอกนะครับ เป็นที่พักร้านอาหาร นี่เป็นคาเฟ่ ตามเมนูนะครับ หน้าแรกเป็นอาหารจานเดียว ก็จะเป็นเซ่ ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ทั่วๆไปนะครับ อย่างซุปมันกุ้งเป็นถ้วยก็119 บาทต้มจืด79 บาท มีอาหารจีนด้วยกระเพาะปลาน้ำแดง159ข้าวฮ่องเต้159ข้าวเหนียวฮกเกี้ยน79พาสต้าก็มีนะครับแล้วก็สเต็ก
สั่งอาหารเสร็จก็ระหว่างรออาหารมาเสิร์ฟก็มาเดินสำรวจในร้านกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ทางเข้าหน้าร้านเลยนะครับ
เราคนก่อนนะครับ
ด้านหลังร้านมีสวนด้วยนะครับ มีน้ำตกจำลองด้วยร่มรื่นมากเลยนะครับ บรรยากาศดีสุดๆเลยนะครับ ทางร้านมีที่นั่งหลายโซนเลยนะครับ
อาหารมาเสิร์ฟครบแล้ว กระเพาะปลาน้ำแดง เต้าหู้ฮ่องเต้ ไก่กรอบซอสกะเพรา ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อาหารอร่อยมากทุกจานเลยนะครับ รสชาติดีสุดๆเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพง อร่อยกว่าร้านอาหารหลายๆร้านในกรุงเทพอีกนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำพุร้อนมาริกานะครับ บ่อน้ำร้อน ไอร้อนมาตลอดเวลาเลย ฝนกำลังตกอยู่เลย
อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ใกล้ๆบ่อน้ำร้อนมริกานะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดห้วยเมืองงามนะครับ ใกล้ๆชายแดนเชียงใหม่เชียงราย ตรงไปทางนู้นคือเชียงรายนะครับ แม่จันเมื่อกี้เพิ่งขับไปถึง ตรงรอยต่อเลยไปนิดหน่อยแล้วก็วนกลับรถมา แวะตรงนี้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดจีนนะครับ ชื่อว่าวัดสุขฤทัยนะครับ
วัดสุขฤทัย มีงาน สายพานคอฟฟี่ ข้างหลังร้านมีลำธารเล็กๆนะครับ สั่งชามะนาวมากินนะครับ
บริเวณนี้ก็คือริมถนนนะครับ เส้นทาง ท่าตอนแม่สลองนะครับ จะมีเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็พุทธรูป
มีเคียงดอย
วิวเคียงดอยคาเฟ่ อาคาซิมิโอ อาคาซิมิโอ เหมือนว่าปิดกิจการแล้วนะครับ หอมแผ่นดินทาว
ร้องไห้ จะไปเคียงข้างเธอ มีความลับ สมมติว่าเธอรัก
ด้านหลังจะเป็นหอมแผ่นดินฟาร์มนะครับ
ช่วงนี้ฟาร์มปิดปรับปรุงนะครับ
สอบถามพนักงานเขาบอกว่าฟาร์มจะเปิดช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็คือปลายปีถึงต้นปีนะครับ มกราคมกุมภา
ไร่องุ่นหอมแผ่นดิน
ไร่องุ่นหอมแผ่นดินก็จะอยู่ใกล้ๆกับหอมแผ่นดินฟาร์มหรือว่าหอมแผ่นดินทาวน์นะครับ
องุ่นเขียวลูกยังเล็กอยู่เลยนะครับ แอดแม่อาย องุ่นดำ กสิกรคอฟฟี่
ตอนนี้ใกล้6 โมงแล้วร้านปิดแล้วนะครับ เราค่อยแวะมาทริปหน้า
วัดหาดชมพู ประตูทางเข้าเป็นเสาทูอีนะครับ พระธาตุศรีสุวรรณชมพู ตรงพื้นก็มีวาดลวดลายเป็นดอกไม้ สีสันสดใสนะครับ น่ารักมากเลย วัดหาดชมพู นารายณ์ทรงสุบรรณเหยียบราหู คืนนี้เรานอนพักที่ดอยสะเก็ด บ้านเชียงรุ้งนะครับ ที่นี่ก็เป็นบ้านเป็นหลังนะครับ เราพักกันที่หลังนี้เบอร์14นะครับ ตอนนี้เรา อยู่ที่บ้านเชียงรุ้งนะครับ คืนนี้เรานอนบ้านเชียงรุ้ง ห้องคืนละ600 บาท ห้องก็โอเคเลย มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัวด้วย โอเคเลยนะครับ